สวัสดีค่ะ จะ หุงข้าวกับเห็ดหอมนะคะ เอ่อ เห็ดนี้ก็ได้ ร้อย ร้อยกรัมพอดีนะคะ ร้อยกรัม ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเห็นเขาทำกันนะคะ ก็สรัญญาก็ไม่รู้ เขาไม่ล้างนะคะ เขาเช็ดเอาค่ะ เห็นเขาเช็ดเช็ดเช็ดนะคะ เดี๋ยวสรัญญาจะทำให้ดู เห็นเขาทำนะคะ ก็ศึกษามานะคะ เช็ดแล้วเขาก็ เดี๋ยวเอาเขียงออกก่อนเนาะ นี่นะคะเขา แต่ตรงขานี้ก็ต้องเอาออกนะคะ เห็ดหอมภาษาสวีเดนเรียก เอ่อ เอ่อ มัส เอ้ย ไม่ใช่ภาษาสวีเดนสิคะ เอ่อ ภาษาสวีเดนเขาเรียกอีกตัวหนึ่งนะคะ สรัญญาก็แย่มากเลย เอ่อ อีกอันหนึ่งก็เรียก มัทสึทาเกะนะคะ มัทสึทาเกะ มัทสึทาเกะ เห็นเขาทำนะคะว่าเขาก็เอา นี่นะคะ เขา เขาลอกนะคะ เขาลอกเอาค่ะ เขาไม่ล้างน้ำนะคะ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ เช็ดเช็ดล้าง บางคนก็ไม่ล้างนะคะ เห็นเขาทำแต่ส่วนสรัญญาก็ ลองแบบนี้นะคะ ลองลอกลอกดู ร้อยกรัมเลยนะคะ ค่อยๆกินไปนะคะ ครั้งแรก สรัญญาไม่รีบร้อน ทดลองนะคะ สรัญญาล้าง เอ่อ ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ก็เลยต้องมานั่งทำตรงนี้ค่ะ ลืม ไปชาร์จใกล้ๆนะคะ อุ้ย คงไม่เป็นไรมั้งคะเนี่ย เป็นนิดนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะคะ สรัญญาจะแกะให้ดูนะคะ เขาเห็นเขา เอ้ย แต่เราฝานเอาดีกว่านะคะ สวยๆ เรามาทำไปด้วยกันค่ะ เพราะว่า มันก็ใหม่สำหรับสรัญญานะคะ เป็นอะไรที่ใหม่นะคะ โอ้ มันใหญ่มากเลยค่ะ อืม เห็นเขา หั่นอย่างนี้นะคะ หั่น <laughs> ว้าว ดูสิคะ หอมมากค่ะ หอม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  ฝานบางๆ แล้วก็เขาก็ใส่ข้าวนะคะ เห็ดหอมแรกสรัญญานะคะ มันดอกมันยาวมากนะคะ จะขายาวกวางยาวเลยได้ปะโอ้สวยมากเลยค่ะดอกนี้ อืม <laughs> นี่นะคะ เห็ดหอมสวีเดนค่ะ สวยงาม สวยงามนะคะ เดี๋ยวสรัญญาจะหุงข้าวให้ดูนะคะ ตอนนี้ทำเห็ดไปก่อนนะคะ อืม อืม นี่ค่ะ มันต้องเป็นใยอย่างนี้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยกรัม ดอก สิบดอกก็หนึ่งกิโลนะคะ นี่ค่ะ เสียดายมากเลยนะคะ ไม่มีตากล้อง ไม่เป็นไรนะคะ เราเห็นบางคนเขาก็ย่างแบบนี้นะคะ เขาทำได้หลายอย่างนะคะ ย่างแล้วก็เขาก็ทำเป็นชาดื่มด้วยนะคะ <laughs> แข็งมาก โอ้ย สวยงามนะคะ ว้าวว้าวดูสิคะ เห็ดหอมสวยๆค่ะ เห็ดหอมสวยๆนะคะ <laughs> เห็ดหอมสวยๆค่ะ ขาวมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ <laughs> หอมมากๆนะคะ หอมหอมหอมค่ะ เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมสวีเดนค่ะ มัทสึทาเกะนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปหุงข้าวแล้วจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้สรัญญาก็ ว้าว สวยงามนะคะ เห็ดหอม เห็ดหอม นี่นะคะ โอ้ย <laughs> แล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปหุงข้าวนะคะ ตอนนี้ เอ่อทำคลิปที่ทำความสะอาดเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ตาก ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ เราไปดูกันคลิปหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ